ข้อ 11 ปูมีเงินมากกว่ากุ้ง 50 บาท กุ้งมีเงินน้อยกว่าปลา 30 บาท เขาทั้ง3คนมีเงินรวมกัน 200 บาทพอดี ถามว่ากุ้งมีเงินกี่บาท ข้อ 1 20 บาท ข้อ 2 40 บาท ข้อ 3 70 บาท และข้อ 4 90 บาท โจทย์ข้อนี้เขาถามว่า เนี่ย คนที่ชื่อกุ้งเนี่ยจะมีเงินเท่าไหร่ถูกไหม โดยที่เขาให้ความสัมพันธ์ของใครมาบ้าง ไหนดูซิว่าโจทย์ข้อนี้มีตัวละครชื่ออะไรบ้างเอ่ย มี ปู มีกุ้งถูกไหม แล้วก็มีปลา เขาต้องการอยากรู้ว่ากุ้งมีเงินกี่บาท สมมติพี่กำหนดให้กุ้งมีเงินเป็น x บาท ถ้าตัวแปรอะไรที่เราไม่รู้เราพยายามกำหนดเป็น x ไปก่อนไม่งั้นน้องจะงงนะเวลาเจอโจทย์นี้ ถ้าเราไม่กำหนดตัวแปรอะไรขึ้นมาเลยก็งง เฮ้ยข้อนี้ให้ฉันทำอะไรเนี่ยงงไปหมดแล้วถูกไหมฉันน้องกำหนดไปเลยว่ากุ้งมีเงิน x บาท ทีนี้ก็มาดูว่า แล้วปูมีเงินมากกว่ากุ้ง 50 บาท แสดงว่าถ้าปูมีเงินมากกว่ากุ้ง 50 บาท ปูต้องมีเงิน x บวกกับ 50 โอเคไหม ที่มาดูข้อต่อไปบอกว่า เฮ้ยแต่กุ้งมีเงินน้อยกว่าปลา 30 บาท แสดงว่ากุ้งมีเงินน้อยกว่าปลา 30 บาท กุ้งก็ต้องมี ปลาก็ต้องมีเงิน x บวกกับ 30 เหมือนกันถูกไหม เพราะว่า ปลามีมากกว่ากุ้ง 30 บาท เพราะฉะนั้นแต่เขาบอกว่าอะไร 3 คนมีเงินรวมกันเป็น 200 บาท แสดงว่าถ้าเอาเงินของทั้ง 3 คนเนี้ย มารวมกันหรือเอามาบวกกันก็จะเท่ากับ 200 นั่นเอง ฉะนั้นเราเอาข้อมูลทั้งหมดเนี้ย มาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ ที่จะมาหาค่าว่า x มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ เราก็จะได้ว่าเป็น เอาเงินมารวมกันซิได้เป็นเท่าไหร่นะ x บวก50 นี่คือเงินของปูถูกไหม แล้วก็บวกด้วย x คือเงินของกุ้ง แล้วก็บวกด้วย x บวกกับ30 คือเงินของปลา ซึ่งรวมกันได้เท่ากับ 200 นั่นเอง เอามารวมกันได้เป็นเท่าไหร่เอ่ย x บวก x บวก x กลายเป็นกี่ x นะคะ 3x ถูกไหม บวกกับ50 บวกกับ30 เป็น 80 เท่ากับ 200 เพราะย้ายไปลบก็จะได้เป็น 3x เท่ากับ 120 เพราะฉะนั้น x ก็จะมีค่าเท่ากับ 40 ถูกไหม เราก็จะได้แล้วว่า อ๋อ เอามาแทนค่าซิว่า x มีเงินเท่ากับ 40 ก็คือกุ้งมี 40 แต่ปูมี x บวก 50 ก็เลยต้องมี 90 แต่ปลามี x บวก 30 ก็เลยกลายเป็น 40 บวก 30 เป็น 70 นั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเรามาดูโจทย์ข้อนี้ เขาถามว่า กุ้งเนี่ยจะมีเงินกี่บาท เราก็ได้แล้วว่ากุ้งมีเงิน 40 บาทนั่นเองตอบข้อ 2 สรุปโจทย์ข้อนี้เมื่อไรก็ตามที่น้องเจอโจทย์ปัญหา คิดอะไรไม่ออกอย่าลืม ตั้งตัวแปรขึ้นมาก่อนตัวหนึ่งแล้วทำตามที่โจทย์บอกและแก้สมการ โดยที่พยายามให้สิ่งที่โจทย์ถามเป็นตัวแปรที่เราตั้ง เพราะจะทำให้น้องไม่พลาดนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบข้อ 2 นะ กุ้งมีเงิน 40 บาท